ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะปอยเองนะคะ วันนี้นะคะตื่นเต้นมากๆเลยแต่งตัวสวยใส่เสื้อที่คุณมาร์คใส่นะคะ <laughs> เพื่อที่จะมาเตรียม React เอ็ม วี เพลง Encore ออกเสียงยังไงอะ Encore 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 เออยังไงก็ช่างเถอะเป็นเพลงของกัตน่ะนะคะ น้องอังกอร์นั่นแหละพูดง่ายๆนะคะสำเนียงไทย <laughs> นะคะ ก็จะมา React เพลงนะคะเนี่ยเราจะเข้าดาวไปพร้อมๆกัน ดูรอบพรีเมียร์ไปพร้อมๆกัน มาดูกันว่าจะสุดปังแค่ไหนนะคะ วงผัวของเรานั้นไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงนี้พร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนไปไปไปมาแล้ว
Yeah. 아직 우린 어린 나 이
ลองเปิดโดยเฮีย
같은데 세상은 어른이라 부 르 네.
โอ้ my god
평생 우린
ลองเปิดโดยเฮีย
절 들지 말자.
มันต้องปังดิ
약속 했던 그때 그 시절 우리 잊었나.
ขนลุก
Late night 문득 생각이 나. 긴장된 웃음과 서툴던 행동들 다 되돌아갈 순 없어도 계속 할 수 있잖아. 이젠 편하게 이젠 good night.
찬란했던 파란 하늘도 해가 저물어 검게 물들고 어느새 푸른 달이 고개를 들어 말했네 이제 다 왔다고. 모든 게 처음이었던 우리에게 너의 모든 게 선
โอ้คำแปลเพลง
물 이었던 걸 기억해. 아직도 그대 널 위해 부를게. 널 위해 부
เราจะร้องเพลงเพื่อพวกคุณเฮียทำไมต้องมาร้องไห้ด้วยวะ
를 게.
오랜 시간 우리 함께 했던 건 아무 이유 없이 너라서 그래. 오랜 시간 지난
คำแปลเพลงก็คือแบบ <laughs> ว้า
여러분, we back again.
네, 우리 팬분들 놀랐죠? 어, 저희가 준비한 선물 어때요? 네, 저희가 다른 거보다도 저희의 마음을 노래로 이렇게 전하고 싶었어가지고
맞아요.
여러분들한테 그죠? 그죠, 여러분?
네, 그리고 저희가 팬분들이랑 약속을 해서 저희가 약속을 지키려고 했습니다.
อยู่ตรงนี้เพื่อรักษาสัญญา
잊지 않았죠?
เนี่ย
우리와 팬분들은 뭐다?
อ้าว
네, 저희는 언제나 여러분을 위한 앙콜을 계속 할 거니까 항상 함께해요, 여러분들.
Yeah.
널 위해 부를게. 시간이 지나도 널 위해 부를게. 남아있는 날도.
แบมกินยุกยอม GOT seven อ่าทุกคนอ่า Executive Producer มาร์คตวน จบยัง จบแล้ว ไม่คิดว่าจะต้องร้องไห้โอ้ทุกคนคะปอไม่คิดว่าจะต้องร้องไห้ให้ เอ็ม วี เพลงนี้ ทุกคน ขอตั้งสติก่อนค่ะแป๊บหนึ่งโอ้ความหมายเพลงก็คือแบบ เหมือนหมากว่าเดิมอีก พวกเขาอยู่ตรงนั้นเพื่อร้องเพลงเพื่อรักษาสัญญากับเรา เพื่อรักษาสัญญากับอากาเซ่ก็เลยยังอยู่ตรงนั้นเพื่อร้องเพลง เอ้ยทุกคน ไม่คิดว่าจะต้องร้องไห้นะคะ ขอโทษ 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 ปอขอโทษมากๆเลย โอเค ร้องไห้อีกแล้ว GOT seven ทำให้รู้สึกเป็นไบโพล่าอีกแล้ว แต่ว่าใดๆคือเพลงเพราะมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นเพลงช้าแบบนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเพลงเต้นเพลงเร็วหรือเปล่า แต่เปล่าเลย มา moment แบบ ซึ้งอะทุกคน ที่สำคัญ เอ็ม วี ตัวนี้นะคะ เอ็ม วี ของเพลงเพลงนี้เนี่ย พี่มาร์คเป็นคนที่แบบ Executive Producer พูดง่ายๆก็คือเป็นคนออกค่าใช้จ่าย จัดหาเงินทุนในการถ่ายทำวิดีโอทุกอย่างเลยนะคะ เป็น เอ็ม วี ที่ member ในวง มีส่วนที่เกี่ยวข้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบทีมตัดต่ออะไรต่างๆ คือเพื่อนของมาร์คเป็น connection ของกัตโดยตรงนะคะภายใต้สังกัด Warner Music <laughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอโทษ แต่ใดๆคือ ปอยต้องไปวนดูอีกรอบแหละ อันนี้คือปอยปอยดูรอบรอบ premiere พร้อมๆกันกับที่วิดีโอมันเปิดตัวนะคะคร่าวๆคือมันเป็นเพลงที่แบบ พูดง่ายๆคือเขาต้องการที่จะขอบคุณพวกเรา นะคะ เป็นเพลงสำหรับขอบคุณอากาเซ่แล้วก็เป็นเพลงที่มาตอกย้ำสัญญาว่า ยังอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะรักษาสัญญากับพวกคุณ ยังอยากร้องเพลงให้ทุกคนฟัง <laughs> โอเค เป็นอีก react หนึ่งที่แบบ ไม่มีสติอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเพลงดีมากๆ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้ วนๆไป วนๆไปค่ะทุกคน ก็เหมือนเดิมช่วยกันปั่นวิวนะคะ ถ้าใครที่ stream แอปพลิเคชันอย่างอื่นเป็นก็จัดการเลยค่ะ จีนี่บัคอะไรต่างๆนะคะ ไปตามที่ตัวเองถนัดใครถนัด YouTube ก็ปั่นใน YouTube นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเทรนแท็กอะไรต่างๆใน Twitter ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้วาลาไปก่อนแล้ว จะได้จะได้ลงไหมเนี่ย ถ้าไม่น่าเกลียดเกินไปก็คงได้เจอกันนะคะ คลิปนี้ในช่อง แต่ถ้าดูแล้ว ไม่น่าลงก็อาจจะไม่ได้ลง <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ไปปั่นวิวกัน เย้
널 위해 부를게. 시간이 지나도.